สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคน มื้อนี้เรามาลมกันในเรื่องที่มันทั้งน่าตื่นเต้น แล้วก็ชวนให้คิดที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์เลย นั่นก็คือเรื่องของจักรวาลคู่ขนาน แนวคิดที่ว่าความเป็นจริงของเราที่สัมผัสอยู่นี่ อาจจะไม่ใช่หนึ่งเดียวที่มีอยู่ เอาล่ะ ลองเริ่มต้นด้วยคำถามนี้กันก่อน เคยลองคิดเบิ่งบ่ว่าจะเป็นแนวใด ถ้าหากจักรวาลอันกว้างใหญ่ของพวกเรา ทั้งดวงดาว กาแล็กซี่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น มันบ่แม่นอันเดียวที่มีอยู่ เพียงแต่ลองนึกภาพความเป็นไปได้ที่ไม่มีสิ้นสุดเบิ่ง มันก็น่าคิดแล้ว โอเค ในภาคที่หนึ่งนี้เรามาปูพื้นกันก่อน เราจะมาทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของสิ่งที่เขาเอิ้นกันว่าพหุภพหรือ Multiverse คำว่าพหุภพหรือ Multiverse น่ะ มันก็คือแนวคิดที่ว่าจักรวาลของเราอาจจะเป็นเพียงฟองสบู่ฟองหนึ่ง ในท่ามกลางฟองอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วน และที่สำคัญก็คือ แต่ละฟอง แต่ละจักรวาล อาจจะมีกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ มีประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่มีความเป็นจริงที่แตกต่างจากเราไปเลยก็ได้ และแนวคิดนี้มันมาแต่ไส อันหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเว้าถึงก็คือทฤษฎีการเผยขยายตัวของจักรวาล ว่าง่ายๆก็คือ หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ หรือ Big Bang ตูม อวกาศมันขยายตัวออกไปไม่เท่ากัน บางส่วนก็ขยายไว บางส่วนก็ช้า จนมันแยกออกจากกันคือกับฟองสบู่ และแต่ละฟองนั่นแหละก็กลายมาเป็นจักรวาลหนึ่ง แล้วจุดนี้แหละที่มันสุดยอด ลองคิดภาพตามเบิ่งเด้อ โลกที่ฝนตกลงมาเป็นเพชร โลกที่มีดินแดนลอยอยู่เทิงฟ้า หรือตอนเช้ามาเห็นตะเวนสองหน่วยขึ้นพร้อมกัน โอ้ย มันเป็นไปได้หมด ขอเพียงแต่กฎเกณฑ์ฟิสิกส์มันต่างจากเขา เอ้า พอเฮาฮู้แล้วว่ามันแม่นหยัง บัดนี้เฮามาเบิ่งกันว่า มันเป็นไปได้แนวใด เพราะว่าเรื่องที่ฟังคือนิยายวิทยาศาสตร์นี่ มันมีที่มาจากทฤษฎีฟิสิกส์แท้ๆเด้ เรื่องนี้ต้องยกให้กลศาสตร์ควอนตัมเลย มันมีหลักการหนึ่งที่เอิ้นว่าการซ้อนทับของควอนตัม อธิบายแบบง่ายๆ ก็คือ อนุภาคน้อยๆ อันหนึ่ง มันสามารถเป็นได้ทุกอย่างพร้อมกันเลย จนกว่าเฮาจะไปสังเกตเบิ่งมัน บัดนี้นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เลยคิดว่า ทุกครั้งที่มันมีทางเลือกเกิดขึ้น ผลลัพธ์แต่ละอย่างที่เป็นไปได้ มันบ่ได้หายไปไส แต่มันแตกโตออกไปสร้างเป็นจักรวาลใหม่ขึ้นมาเลย แล้วก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ ทฤษฎีสายเชือกหรือ string theory ทฤษฎีนี้บอกว่าสิ่งที่น้อยที่สุดไม่ใช่จุด แต่มันเป็นเส้นพลังงานที่สั่นอยู่ แต่เพื่อให้คณิตศาสตร์ของทฤษฎีนี้มันถูกต้อง มันต้องการมิติพิเศษเติมอีก มิติที่มันซ่อนอยู่ ที่เฮาเบิ่งบ่เห็นหรือสัมผัสบ่ได้ อ่า เพื่อให้เห็นภาพลองนึกถึงสายเคเบิลเส้นหนึ่ง ถ้าเรามองแต่ไกลๆ เฮาก็เห็นแต่ว่ามันเป็นเส้นซื่อๆ แม่นบ่ แต่พอเฮาย่างเข้าไปใกล้ๆ เฮาจะเห็นว่ามันมีความหนา มีเส้นรอบวง นั่นแหละมันมีอีกมิติหนึ่ง มิติพิเศษในทฤษฎีสายเชือกก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละ มันมีอยู่ แต่มันน้อยหลายจนเฮาบ่รู้สึก โอเค ในเมื่อมันอาจจะมีโลกอื่นอยู่แท้ คำถามต่อมาก็คือ เฮาไปได้บ่ ภาคนี้เฮามาลมกันเรื่องความฝันของหลายๆ คน นั่นก็คือการเดินทางข้ามจักรวาล เครื่องมือในจินตนาการที่คนมักเว้าถึงก็คือ รูหนอน แต่ต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีสองแบบ แบบทำอิฐรูหนอนภายในจักรวาล มันคือทางลัด เชื่อมจุดที่ไกลกันมากๆ ในจักรวาลของเราเองให้ใกล้ขึ้น ส่วนอีกแบบรูหนอนระหว่างจักรวาล อันนี้แหละคือประตูมิติในหนังเลย ที่อาจจะพาเราข้ามไปจักรวาลอื่นได้ แต่มันก็ยังมีปัญหาใหญ่อยู่ การที่จะให้รูหนอนมันเปิดอยู่ได้อะมันต้องใช้สิ่งที่เอิ้นว่า วัตถุแปลกประหลาด หรือ exotic matter ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ขัดกับกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักหมดเลย ดังนั้นตอนนี้มันจึงยังเป็นแต่ในทฤษฎีเท่านั้น แล้วเว้าเรื่องเดินทางข้ามเวลาก็ต้องเว้าถึง paradox ที่คิดแล้วปวดหัวที่สุด Grandfather Paradox ลองคิดเบิ่งเด้อ ถ้าคนหนึ่งย้อนเวลากลับไปในอดีต แล้วไปเฮ็ดหยังจักอย่างที่เฮ็ดให้ปู่ของตัวเองบ่ได้พบกับย่า ผลก็คือตัวเองจะบ่ได้เกิด อ้าว ถ้าบ่ได้เกิดแล้วไผจะย้อนเวลากลับไป เห็นบ่ มันขัดกันเอง ทางออกที่เป็นไปได้ก็คือ การกระทำนั้นมันไม่ได้ไปเปลี่ยนอดีตของเฮา แต่มันไปสร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งแทน บัดนี้เฮาลองเปลี่ยนมุมมองกันเบิ่ง วางเรื่องทฤษฎีฟิสิกส์ที่ซับซ้อนไว้ก่อน แล้วมาเบิ่งปรากฏการณ์แปลกๆ ในโลกของเฮาเอง ที่บางคนสงสัยว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างจากโลกอื่นก็ได้ ปรากฏการณ์ที่ว่าเขาเรียกกันว่า Mandela Effect มันคือสถานการณ์ที่คนจำนวนหลาย หลายคนแท้ๆมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือกันเป๊ะ แต่ปัญหาก็คือความทรงจำนั้นมันผิด ตัวอย่างที่ดังๆ ก็มีหลาย คือกับในหนัง Star Wars หลายคนสาบานได้เลยว่าดาร์ธเวเดอร์ว่าว่า ลูกข้อยคือพ่อของเจ้า แต่ความจริงประโยคนั้นคือ บ่ข้อยคือพ่อของเจ้า หรือในการ์ตูน Snow White คนส่วนใหญ่ก็จำได้ว่าราชินีเว้าแหวนแยงแหวนแยงเทิงฝา ทั้งที่คำว่าจริง ๆ มันเริ่มว่าแหวนแยงวิเศษ และที่มาของชื่อปรากฏการณ์นี้ก็คือ มีคนจำนวนหลวงหลายที่จื่อได้ว่าเนลสันแมนเดลาเสียชีวิตในคุกตั้งแต่ช่วงปี แปดสิบ แล้ว แต่ในความเป็นจริง เพิ่นเสียชีวิตในปี สองพันสิบสาม แน่นอน ถ้าถามนักจิตวิทยาเขาก็จะอธิบายว่า มันเป็นเรื่องของความทรงจำคนเฮาที่มันมันบ่สมบูรณ์ แต่มันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าคิดหลาย ว่าจะเป็นไปได้บ่ที่ความทรงจำที่ผิดพลาดร่วมกันเหล่านี้ มันคือช่วงเวลาสั้นๆ ที่ความเป็นจริงของเฮาไปซ้อนทับกับจักรวาลคู่ขนานเฮ็ดให้เฮาได้เห็นหรือจื่อประวัติศาสตร์ที่มันต่างออกไป และแล้วเฮาก็มาฮอดภาคสุดท้าย ภาคที่อาจจะเฮ็ดให้เฮาต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เฮาคิดว่าเฮาฮู้ หลังจากที่เฮามองออกไปข้างนอกแล้ว บาดนี้เฮาจะหันกลับมาเบิงความเป็นจริงของเฮาเอง และถามคำถามที่ว่าโลกที่เฮาอยู่นี่มันแม่นของแท้แท้บ่ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองนึกภาพวิดีโอเกมที่มันสมจริงสุดๆ ตัวละครในเกมมันถูกสร้างมาให้เชื่อว่าโลกของมันนั่นแหละคือของจริง แล้วเฮาจะแน่ใจได้แนวใดว่าเฮาบ่แม่นตัวละครในเกมของไผจักคน แนวคิดนี้เขาเรียกว่าข้อโต้แย้งเรื่องการจำลอง นักปรัชญาชื่อนิก บอสตรอมเสนอว่ามันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งข้อใน สาม ข้อนี้ที่เป็นจริง หนึ่ง. อารยธรรมต่างๆ ล่มสลายไปก่อนที่จะมีเทคโนโลยีสร้างโลกจำลองได้ สอง. อารยธรรมที่ก้าวหน้าแล้ว เขาเลือกที่จะไม่สร้างโลกจำลอง หรือ สาม. ซึ่งเป็นข้อที่ฟังแล้วขนลุก คือมันมีความเป็นไปได้สูงมาสูงมากที่เรากำลังอาศัยอยู่ในโลกจำลองนั่น แล้วมันมีหลักฐานหยังบ่ บางคนก็ชี้ไปที่ความแปลกๆของฟิสิกส์ควอนตัมอีกแล้ว เช่น ความบ่แน่นอนที่ว่าความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเฮาไปสังเกตเบิ่งมัน มันคือกับในเกมบ่ที่ภาพมันจะ render ขึ้นมาเฉพาะบ่อนที่เฮาเบิ่ง หรือปรากฏการณ์ที่อนุภาคสองอันส่งผลถึงกันได้ทันทีแม้จะอยู่ไกลกันคนละจักรวาล อาจจะเป็นทางลัดในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือแม้แต่กฎเกณฑ์ต่างๆของจักรวาลที่มันเบิ่งคือถูกตั้งค่ามาอย่างสมบูรณ์แบบเกินไป มันอาจจะเป็นเพียงค่าที่ถูกตั้งไว้ในโปรแกรมก็เป็นได้ และสุดท้ายนี้เฮาขอถิ่มท้ายไปด้วยคำถามนี้ คำถามที่จะพาเฮาคิดไปได้อีกไกล ถ้าหากว่าความเป็นจริงที่เฮาสัมผัสอยู่นี่ มันเป็นเพียงการจำลอง แล้วความเป็นจริงพื้นฐาน โลกแท้ที่สร้างเฮาขึ้นมา หน้าตาของมันจะเป็นอะไร เป็นคำถามที่น่าค้นหาต่อไปแท้ๆ